จอหน้าปัดเรือนไมล์ Isuzu D Max ของคุณพี่มินนำมาจากอำเภอฉวางจังหวัดนคร ด้วยอาการปิดสวิตช์กุญแจมีไฟติดค้างเลขสะสมระยะทางเพี้ยนถอดจอหน้าปัดเรือนไมล์จ่ายแรงดันไฟแบตและจ่ายแรงดันไฟกุญแจสรุปได้ว่าเลขสะสมเพี้ยนและถอดเมนบอร์ดหน้าจอเรือนไมล์ทำการจ่ายไฟแบตไฟติดค้างหลอดสีแดงและหลอดสีขาว ODO เปลี่ยนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวที่เสื่อมออกไปแล้ว ได้ทำการ test เปิดแรงดันไฟแบตไม่มีไฟติดค้างและกุญแจไฟมาเป็นปกติทำการไล่ระบบไฟเมนบอร์ดในชุดเลขสะสม ODO ก็ได้ปรับเปลี่ยนตัวที่เสื่อมออกไปประกอบหน้าจอเรือนไมล์แล้ว adjust เข็มเสร็จเรียบร้อย ปิดสวิตช์กุญแจเข็มกวาดทุกเข็มเลขสะสม ODO ยังอยู่ปกติ test เข็มน้ำมันและเข็มความร้อนใช้งานได้ปกติ test เข็มความเร็วและเข็มวัดรอบเครื่องใช้งานปกตินำมาติดตั้งในตัวรถใช้งานได้ปกติเลขสะสมก็ไม่เพี้ยนมากแล้ว เรามีประกันหลังการซ่อมให้ด้วย ขอขอบคุณท่านลูกค้าที่ใช้บริการ